สบายดี้ะทุกทุกคนตอนนี้เนยอยู่ California. แ Boston, าคาลิฟอร์เนียแต่บอสตันมาหาคลิฟอร์เนียกับขี่นต่นอยู่หกสมงศ์ป่า่นเด้กับบริใกล้เนาะเดือนนี้กับเดือนเก้าอากาศบ้านเพ่นนี่แบบว่าดีขนาดพี่น้องเลยอากาศโคตรดีเลยเห็นบอวิวแคมทางกับงามเนาะตอนนี้กับกำลังขี่รถไปนาปาอ่าโซเฟอร์รถพนว่าจากสนามบินไปนาป้าเนี่ยกับใช้เวลาอยู่สมงป่ายแก่ๆว่าสัน้นแต่ว่า ตามที่เน่นางมานี่นอะบ้านเพิ่นกับบัรรมดารุดติดนะกับสองสมงป่ายผมในส่วนสีหอดหงแฮมกระไดเน่ก็เลยทายขีปมาให้เบิงเนาะสองฟากทางก็จะมีแม่น้ำแล้วก็อ้อมรอบไปด้วยภูเขาฮะนะงามงามเลยอากาศบ้านเพิ่นแบบว่าดีแห้งพี่น้องเอ้ยโบ้ฮ้อนโบหนาวแล้วก็งามอีกเด้เนาะแต่บ่าลิปวิดีโอกะสิเป็นสั้นๆเด้อเ,เพราะว่านเน่เมาส์ยาแก้วินนะกินยาแก้วินก่อนึ้นยต์ไปเนาะ บัสีนอนอยู่เทิงยน์ว่าสั้นบัตรเข้าไปในยนต์ละผัดเบื้องนางไปสองเรื่องเบิงทีวีโซไปห้าตอนก็นเลยบอได้นอนฮนะเนาะเพราดีบัตรลงยนต์มาลหละมาันนางรถแบบนี้ยามันได,ได้ได้ทีได้บัตรนี้หน่ามันก็นเลยหู้ซึกแบบว่างีบไปเดตื่นเดซช่นาแล้วก็มือเป็นสั้นๆเพราะว่าอาฮาวันได้กินอย่างฮะนะอยู่เทิงยนตเนี่ยเกินอย่างบอดได้เห็นนะพะเอาบินยนตนเนาะเดเบิ่งแม่นี่นะงามแล้วก็กว้างใหญ่อีกได้รัดนี่น่ะ ทริปนี้ในกสิมาอยู่หกมือ้อแล้วก็สิพากันไปพักอยู่เขตนาป่าว้านันเพิ่นซือว่านนาปา่าว้านันเน่กะ เตือดทาอิตทีมาน่าป่าเนาะกะบร้องเมืองว่าสิเป็นจังไดเพิ่นว่าเขตนี่นี่แมนไว้นี่แซ่บแพงวาสั้นก็เลยพากกันสิมาทัวร์ดื่มไว้กันมาซะมาเวเคชั่นอยู่แคลิฟอร์เนียทริปนี่ก็เป็นฟาร i มิลี่ทริปเนาะมากับครอบครัวหล้วกาพวกเพิ่นก็มากดื่มไว้เป็นคอไว้กันหนะเน่นี่กับหูเรื่องไว้เรื่องดื่มไว้ไม่อย่างดอกนอเพราะว่าบบแมนคอไว้แต่กัสีเฮียนหู้ไปน้าเพิ่นนี่แหละวาสิเป็นจังไดเนาะวาตัวใดแซ่บโบแซ่บไม่หยังประมาณนี้ เนาะเอาโบเฮียนเข้ากับโบฮู้ได้เนาะเบงถนนหนทางบ้านเพ่นเนาะกระสีแตกต่างจากบอสตันหลายได้เดชสองฝากทางกระสีมีแบบว่าเป็นโลง่ลงๆเป็นวิวงามๆนี่สินะเนาะใายแห่เบิงประมาณนี้แหละอีกโดนยูชวสิไปหอดอ่าฮงแฮมกระไดนี่นะหาแต่พานไปอยู่สมงหนึ่งกรสีอีกโดนเติบยูพี่น้องเย้ยเดกระสิเป็นชุดรถติดแดรถบติดแด่ยังสิแหละไปเด อันนี้ก็เป็นฟร์มักอ่างูนฟา้ามักอ่างูนหลายขนาดเลยแถวนี้น่ะมือกัสีสันสันดเดอหลายตาเด้อเนาะก็อยากให้คุณบกเคยมาแคาลิฟอร์เนียได้เห็นอะไรเนาะนี่กับเธอที่ส่งที่มานี่น่ะแต่ว่ามาเธอทําอีทหนานน่กับโบได้ออกมาโลเจนสีดอกเนาะมาดองพี่น้องมาแต่วิกเก้นกแล้วดองแล้วกับเมือโบอเห็นอีอย่างแต่ว่ามาเธอนี่ก็ได้มาโลโลเบิงตาสะอ้อนสะอ่อนฟร์มไว้ตัวใดกับฟา้ามักเงยพี่น้องเลย ตอนนี้กสิใกล้ห้อทงแฮมแล้วเนาะกสิเป็นดาวเท้านาป้าเด็กกสิเป็นคิ้วเท้าเป็นตหาหักค่ะนะแปลว่าเฮายางออกจากทงแฮมมากสิมีแหล่งช้อปปิง้งแล้วก็มีห้านอาหารห้านมาจุกมาจิกค่ะแหละที่ว่าเฮาสามารถยางเลาะยางเที่ยวมาอย่างได้นี่เด็กงามงามอยู่เนาะงามหลายแหละบนมันงามอยู่ดอกเด็ก คีม้ากะหินแล้ววันนาป้านูโดเนี่ยต้องได้มาลองแล้วเนาะเพราะว่าลงยนต์มามันกับแบบว่าคนเอเชียเฮาเนาะก็อยากกินอีอย่างเผ็ดเผ็ดท้อนห้อนอยากกินซุปเผ็ดเผ็ดท้อนห้อนนี่แหละเนาะโอเคเนาะคลิปนี้เน่ก็ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย